เตะข้างเตะเนี่ยไม่
บอกกันว่าเตะนำแน่นะจะถือเลขไหม
ขาบาดขานั่นหมดพุ่น
<laughs>
เตะตุ่มมองแล้วมันเตะใช่ดี
เออมันเตะแต่เจ้าของนั่นแหละเนาะ
ลงเสียตัวไก่
อืม
คนไปอยู่น้ำมันเนาะ
เกิดที่ไหนจังมาเตะแต่เจ้าของบ้านเนาะใคร
คือว่าไก่เตะย้ำใดออกย้ำนั่นบ่เลข
แค่ถือหลายบอกหัวฟันดีสักฟัน
อืม แม่นบ่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามความฝันอยู่เด้อ
ไม่เนี่ยหัวใจไม่เลย
โอ้ยสวัสดีครับ
ไปใช้หัวตามาก็มารบกวนบ่นี่
ไป ขอนแก่น
ไปขอนแก่นบ่ค่ะ
พามันไป ใส่บาตรทำบุญ
โอ้วันเกิด
มาเกิดแม่
วันเกิดแม่ย่ายนะคะ
หาลูกสาวคนนั้น
เอาไปหาหลานไปหาลูกสาวคุณพ่อ
คัด
อ่า
ตั้งแต่มือที่ว่าไหว้ปู่แล้วอัน ตั้งแต่วันที่หกคุณ
ที่
ปู่มาหานาวีบ่ค่ะ
ฝันอยู่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เนาะฝันเมื่อคืนนี่ว่าคือดวงดีแท้
<laughs> ว่าสิไหว้พระอยู่ว่าได้ไหว้รับ
อืม
เอาห้องนอนรับ
อ๋อบ่ได้ไหว้จ้อย
แจ้งครับ ก็เลยว่าเออแก่มือสิไหว้แต่ว่ากับฝันอยู่
ค่ะ
แต่เพื่อ มา เขียนให้อยู่แต่ว่า
ปู่อันปู่ปู่ที่ ที่มาหานาวีทุกเที่ยนั่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ปู่ผู้เก่า
ครับ
เอาปู่นี่เพิ่นคือดีแท้
มัน
ไหว้กันมาบ่ไหว้บ่ไหว้หาบ่ไหว้บ่สวดมนต์หากันมาคือเก่า
มาครับ
ป้านยังกินหัวลูกหัวหลานอยู่ตัวนี้ดี
โอ้เพิ่นคิดฮอด
แต่ว่า
แท้เนาะ
เนาะ
กับแม่นบ่แม่นเท่านั้นหลังวัดนี่
ค่ะอ๋อ
มันก็เขียนให้สองตัวล่างเนาะ แล้วแต่ผู้จะมักเนาะ
โอ
เขียน
ค่ะ
้
ให้ มันก็
เพิ่นบอกลางพร้อมกันบ่
จะบอกล่างครับ
เพิ่นเว้าว่าลางพร้อม
อืม
ครับเลขสองตัว
คือคักแท้เนาะบัดทีนี้
สองหนึ่งเขียนเลขให้สองหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เขียนให้
เท่านี้
ครับ
ว่า
<laughs> สองหนึ่งวันนี้เพื่อ
คือสิให้หน่อยแท้
ให้เงินเด้
ฮะ
ให้เงินอีก
โอ้เพิ่นให้เงินอีก
แต่ว่าเที่ยวนี้ว่าเป็นเหรียญบาทแบ่งร้อยหาใบ
แบ่งร้อยห้าใบ
หาร้อยแดงยังครึ่ง เขียนเลขให้เงินเงินให้หาร้อย
อ๋อ
ตั้งจะแปลอย่างไรละบาท <laughs> ครับ
เขียนเลขให้ แล้วก็ยื่นเงิน
หาร้อยใบละร้อยหาใบ
เงินเงิน ใบละร้อยห้าใบ
แม่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าเสี่ยงไว้เก็บไว้ดีๆเดี๋ยวคนสิเห็นเขาสิขอเอาเบ้าเอาบ่ได้เงินให้สิได้แอบให้ไหม
อ๋อ
อ๋อซ่อนให้
แอบ ซ่อนให้
ซ่อนซ่อนให้
มันมีอีกอย่างหนึ่งมานั่งข้างๆ
ค่ะ
อ่าเพิ่นว่าเสียงมาเสียงมาก็ท่านนี่ก็ใส่กับจับแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเสียงดีๆเสียงดีๆเพิ่นว่าแล้วก็สิเห็นเพิ่นสิขอน้ำอีกเพิ่นว่า
อ๋อย่านคนขอนำ
อยากขอคนขอน้ำ
จ้า
เออ ก็อยากคนขอน้ำเพิ่นว่า
แต่ว่าเลขกันเพิ่นเขียนให้นะวิจำได้เป็นเลขสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ตัวแดงๆคือเก่าบ่ค่ะ
ครับสองหนึ่งล่างแล้วว่าสองหนึ่งล่าง
สองหนึ่งล่าง
โอ้เพิ่นบอกพร้อมกำกับพร้อมว่าลาง
ครับ สองหนึ่งล่างว่าสั่น แล้วก็พ่อเขียนแล้วก็ยังเน้นให้แล้วก็เอาเงินให้
อืม
ค่ะ
หาร้อยเปิดนับนับนับแต่มันเสียงเด้มันนับเสียงเสียงเนียนเสียงมือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอาเสียงทั้งขางนะ ว่าเดี๋ยวเขาสิเห็นมีคนมามันสิเห็นจะขอน้ำมันว่าสั่น
ค่ะ
วันนั้นย่านั่นเห็นก็ได้ขอ
เอายังเห็นอยู่
อ๋อ
<laughs> เห็นนี่เขา
ยังเห็นอยู่เหรอ
ขอแล้วว่าว่ามีให้ดอกแล้วว่าก็เลยให้ย่านั่นสองร้อยย่านั่นก็พ่อให้เงินย่านั่นสองร้อยปุ๊บตอนนี้ย่านั่นก็ว่าพอก็ไปทำบุญมาไปงานศพมาแล้วว่า
จ้า
เขาเขาก็ให้ข่อยค่าแรงข่อยมาหาร้อยว่าสั่น
อืม
ตรงกันพอดีเอา ย่านก็ว่าได้ค่าแรงมาหาร้อย
ค่ะ
คือดีแต่ยึดซื้อกันอย่างเงี้ยนะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
น้ำพันนะ
ค่ะ
ว่าไปซอยงานศพเขาทำบุญแบบว่าไปซอยซอยนี่เขานะพองานแล้วกับภาพให้เงินเพิ่นหาร้อยคือกันเพิ่นว่า
อ๋อครับ
ค่ะ
เจ้าต้องมาเสี่ยงข่อยหรอกข่อยเห็นน่ะล่ะเจ้าได้หาร้อยแล้วนะข่อยก็ได้คือกันล่ะหาร้อยแล้วว่า
แต่ยังว่าขอแบ่งน้ำเจ้าอยู่เนาะ
เราไป เออ บอกเพิ่นขอน้ำเพิ่นน้ำปูเพิ่น
ขอขอน้ำปู
เออ ปูมาบ่มีหรอกว่าซั่นก็ได้เงินให้สองร้อย
โอ้
ครับ
ผู้ให้ผู้ให้แตหนาวีผู้เดียว
เออหาร้อย
บัดนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นได้ขอน้ำผู้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ก็เลยแบ่งเพิ่น
เพิ่นก็เลยปูเลยให้ให้ยายสองร้อย
ว่าให้สองร้อย
ครับ
โอ
วันนี้ยายก็ได้พอได้เงินก็ได้บอกกันว่า
้
ฉันว่าว่าได้เครียดหรอกฉันก็ไปงานศพเขามาเขาก็ให้ฉันห้าร้อยมันนะ
โอ้
ยายนั่นนะ
อ๋อ
<laughs> เออ
ไปซอยงานศพเขางาน
สรุปแล้วปู่เพิ่นให้
ทำบุญมา
สรุปแล้วปู่เพิ่นให้ยายนั่นสองร้อยให้นาวีห้าร้อย
เออ ครับ พ่อพ่อหายายนั่นสองร้อยปุ๊บยายนั่นก็ได้บอกว่าฉันก็ได้อยู่ห้าร้อยมันว่า
ค่ะ
ฉันไปซอยงานศพเขาเขาก็ให้ฉันมาห้าร้อยคือกัน
ค่ะ
มันว่า ก็ได้เออ ดีซื้อกันเงี้ยหาร้อยก็ดีจ้ะเราละ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเขียนเลขปู่เขียนเลขให้สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เลขสามตัวเพิ่นบ่เขียนให้บ่ค่ะ
นั่งแบบ แต่ว่าเอาไว้แก่ๆมือ
ให้มาตามโค้งสุดท้ายมือเลขออกมันบ่ค่ะ
ครับ เพื่อก็หายแต่ว่ามันล่างๆตื่นเงียบ ปุ๊บตื่นพอดีแต่ว่าจำได้อยู่แต่ว่าสาพันอีกเทื่อนึงเนาะ
บ่ล่างๆก็เว้าโลด
เอาเอา
มันมันสิหลายโตนะคิดว่า
เอาเลย
บ่
บ่หลาย
มันจะ
บ่หลายดอก
โตดอกนาวีบ่
ถ้าถ้า
อ่า
หลาย
ถ้าพันมันสุดท้ายมันก็
บ่
พี่น้องพี่น้องเพิ่นอยากฟังนะ
อัน เพิ่นอยากฟังคือเก่า
เจ
แม่นลางๆ
เว้าโลด
มันมันสิ
ก็ฟังแม่นหยังก็เอาหมดนะ
ล่างๆก็เว้าโลด
มันล่างๆมันแบบว่าเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับข้างล่าง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สามโต
สองหนึ่งแมน
ข้างล่างสองหนึ่งข้างบนเจ็ดเก้าหนึ่ง
สองหนึ่ง ครับ
แต่ว่าข้างล่างสองโตนี่ชัดๆเลยมันบ่แดงครึ่งๆมันบ่
แมนชัดเลยครับ
อ่
ครับ
แต่ว่าอันล่างๆนั่น
า
ก็ยังจำได้อยู่ว่ามันเจ็ดเก้าหนึ่ง
จำได้อยู่แต่แนมเห็นน่ะมันเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งน่ะกำลังสิเบิ่งกลางเมียปลุก
อืม โอ
โอ้เมียปลุก
้
ตื่นบ่ด่ามีหอย กำลังสิเบิ่งกลางปลุกในยามนี่เวลานี่ปลุกไปตลาด
โอ้กำลังสิโอ้ปลุกไปตลาด
อ๋อ
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
มันขึ้นสิเสียอยู่ในตลาดนี่แหละเพิ่นปลุกไปตลาดนะ
อ๋อ ปลุกไปตลาดที่ว่าจำเพิ่นเขียนสองโตให้ก่อน
ครับ เคยก่อน
แล้วก็จะมาเขียนสามโตให้
เออเขียนสอนตัวให้แล้วก็มาบอกเรื่องเงินเอาเงินให้ปัจจุบันว่าดีเพิ่นก็ได้เขียนให้ว่าสิเพิ่นว่าสิว่าให้ก็ได้เขียนให้
อ๋อ
แต่แน่เบิ่งก็หลับตอนเพิ่นเขียนน่ะ
จ้า
อืม
แต่เพิ่นว่าได้ยินให้แน่เบิ่งเห็นแล้วเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ อ่า
จ้า
เออนั่นล่ะ ก็เลยเมียเลย
ก็ว่าสิไปเบิ่งคัก
บอกง่ายๆ
เออว่าสิเบิ่งก็ว่าเนี่ยมันมันเจ็ดเก้าหนึ่งอ่ะนะ
อืม บอกง่ายๆก็เลตาเบิ่งว่าเพิ่นเขียนนี่คือเจ็ดเก้าหนึ่ง
เออ แต่ แม่นว่าสิเขียนตัวใดอ่ะนะ
ครับ
แนมไปกะแนมแนมมันเรียดเรียดมันเขียนตัวใดเห็นพอดีเจ็ดเก้าหนึ่งเนี่ยปุ๊บพอดี
อืม
อืม
แต่บ่แดงแม่นบ่
แต่ว่าบ่แดงครับแต่ว่าถ้าฝันเดือนหนึ่ง
แดงบ่ ถ้ารอมือสุดท้ายเนาะ
อ๋อ
ครับ
มือสุดท้าย
แต่แต่ว่าแนมไปตอนมันเขียนน่ะเนาะ คือว่ามันบ่ได้เงินเฮาเนาะ
อืม แนมไปเห็นพอดี
แม่นแต่งวดเมื่อหันนี่มันเขียนให้มันก็บ่ทันแดงนะแต่ว่าเราเห็นมามันก็เป็นตัวแดงนะ
ครับ
อันนี้เพิ่นบ่ได้เงินเนี่ยปุ๊บ
โอ้คนท่านได้เงินมาให้เมียปลูกก่อน
แม่น ครับแต่เนี่ยไปเห็นมันเขียนแล้วมันเนี่ยมึงเห็นเลขเจ็ดเก้าหนึ่ง
โอ้จังสอบ
แดงแต่สองหนึ่ง
ครับ
แดงแต่เลขล่างที่เพิ่นมาบอกเลขล่างเนาะ
ครับ
โอ้
แต่ลองเบิ่งเนาะ
จ้าลองเบิ่งแต่ว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายอยู่เด้อวันที่สิบหก
ลอง
ตอนเช้า
ไหวเบิ่ง แต่ว่าผมว่า
ค่ะ
มักหาเด้ผมส่วนตัวผมเนาะ
มาค่ะ
มักหาแค่นี้เพราะมันซ้ำนะย่านกันเงินหาร้อยเพราะไก่ผมหาร้อยงวด แรกอะหาเงินหาบาทเพราะว่ามันน่าจะ มันใจว่ามันจะหากันนะ
มันสิเป็นห้าติ
ครับ เที่ยวนี้ก็หาเงินหาร้อยจะซื้อเงินมาหาร้อยว่าไปซื้อไว้ใส่ผมนะหาร้อย
อืม
ครับ
อืม
ที่ว่าให้เงินน่ะให้ห้าร้อยที่ว่าเขียนเลขให้
เออแบ่งแบ่ง แบ่งร้อยหาใบ
แบ่งร้อยห้าใบ
ครับเสียงให้ยายคนเห็นไงคนเห็นมันนะแล้วก็จะมาขอนำมันนะ
อืมเอาเงินให้ห้าร้อยแต่ว่าเขียนเลขให้บัดเขียนเลขสองหนึ่ง
ครับ สองหนึ่งลาง
กับ หาเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
โอ้เจ็ดเก้าหนึ่งเนาะว่าผิดว่าผิด
ครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ มันสิเป็นยังไงว่าว่า หรือว่า หาเก่าว่าเจ็ดหาหนึ่งหาเก้าตัวเก้าน่ะผมว่าตัวแรกดีกว่างามเพราะว่าเมื่อวันนี้ก็ หาร้อย ของในหลวงเราเก่าก็หาหาร้อยเนาะส่วนหาเก่าตัวเก่าเออเนาะพอถึงจะแปลนะ
นาวีฮู้อยู่บ่หาเก้าเก้าห้ามันบ่มีขาย
ซื้อบ่ได้เด้ซื้อบ่ได้เลย
จักแล้ว บ่ได้ติดตามเลยเสียจักเดียว
บ่มีผู้ใดซื้อได้ดิ
<laughs> เตี้ย
เออลอตเตอรี่ก็บ่มีหาซื้อมา
ผู้ข่อยหาซื้อลอตเตอรี่ยังบ่ได้เลย
อ๋อจักแล้ว
บ่ได้
มันเลขอีหยังคือสิดัง
บ่รู้คือกัน
เตี้ยผมก็บ่ได้นำบ่
เลขเฮงลุงเหลืองมั้ง เฮงลุงเหลืองหา
<laughs> บ่มีเวลา
บ่ได้
เก้า
เบิ่งจักเที่ยขายแต่ของเตี้ย
แม่นะวี ซื้อบ่ได้ได้หาเก่า ถ้าโตซุมใหม่นี่สิซื้อได้อยู่สิ
กันเจ็ดเก้าหนึ่งสั่นมาซื้อว่าได้เนาะ
เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วเอาซื้อได้นี่แล้ว
ครับแต่เพิ่นเขียนให้เจ็ดเก้าหนึ่ง
ซื้อได้นี่ล่ะเจ็ดเก้า
ตัวใดก็
แต่ก็หาศูนย์เราก็บ่หาหาเก้าเอาหาหกกับหาศูนย์
อืม ซื้อตัวใดก็ได้เก่าตัวนั้นแล้วปูเพิ่นให้อยู่เนาะ
แม่ผู้เขียนให้ ผู้เขียนให้เจ็ดเก้าหนึ่ง
แมน
กับข้างล่างสองหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามือสุดท้ายวันที่สิบหกตอนเช้าสิมาหาอยู่เด้อ
เออเรามามองแล้วผมสิไหวอยู่ว่าเราไหวอยู่
ขนาดบ้านไหวเพิ่นยังมาเขียนให้อยู่นี่เสื้อไหวสิซ้ำใด
ยังว่าจะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นถ้าว่าสิขอเพิ่นเอาคักๆคันมันแมนเราสิมาย้ำเด้
ครับ
ค่ะ
คืออย่างว่าเมื่อกี้นี่แหละครับ
อ๋อ
ผมขอนะคันว่าแมนเราสิมาบอกเด้อ บ่มีหยังดอกอะตัวเก่านี่ล่ะเราสิว่า
อ๋อเราสิมาย้ำอีกมือสุดท้ายเนาะ
เออคืออย่างแม่ขอก็บ่ให้ดอกจะไปรับผัวเจ้ารถ
อืม
สิว่าจังซั่น
ค่ะ ผู้ข่อยก็สิมาถามอีกวันที่สิบหกตอนเช้าอย่าว่ารบกวนเด้อ
ครับ ครับ
มาตาม เอฟ ซี ก็ให้มาคือเก่าสิมาวันที่สิบหกตอนเช้าเนาะ
ครับผมครับ
ผู้มาย้ำตัวใดเปลี่ยนแปลงตัวใดจังมาฟังกันนำกันเนาะ
เดี๋ยว ครับจะสิบอกดอกเราว่านั่นไหนก็สิว่านั่นนั่นล่ะ
อืม อ่า
จ้า
ว่านั่นไหนก็สิให้นั่น
ครับ
ผู้เขียนให้
นั่นคือ
ครับ
ตัวใดนะวีก็ว่าตัวนั้นเด้อ
ครับ
จำได้เห็นจังใดก็ว่าจังซั่น
นะครับไปเห็นเจ็ดเก้าหนึ่งนั่นล่ะ
อ๋อเจ็ดเก้าหนึ่ง
สามตัวนั่นแต่เราว่าเมียนี่ว่าเมียผู้กรแต่ว่าแนมไปเหลือบตาแนมเบิ่งอะนะ
อืม
เห็น
ครับ
เห็นเป็นเจ็ดกับเก้าหนึ่งเท่านั้น
เป็น
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
งาน
กับสองหนึ่ง
กับสองแต่ว่าสอง
แต่ว่าผู้มาตามโค้งสุดท้ายเมื่อสุดท้ายอย่ามาตาเศร้าเลยเด้ออย่ามาตาเดือกเลยเพิ่นฝันนะ อ่าพี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อความฝันของนาวีนะครับเพิ่นได้นะครับปู่เขียนให้นะครับปู่เพิ่นเขียนอยู่นะครับ เอ่อชุดแรกเพิ่นว่าเป็นตัวแดงๆนะครับตัวแดงคือสองหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดที่สองนี่เป็นสามตัวนะครับ แต่ว่าเพิ่นเขียนแล้วพอดีนาวีเพิ่นก็เล่ตาไปนะครับชำเลืองไปเห็นพอดีคือเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ อ่าก็เป็นแค่ความฝันเด้อพี่น้องเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงเขาล้วนๆนะครับบุญวาสนาเท่านั้นเป็นผู้กำหนดให้อ่าเป็นผู้กำหนดให้เขานะครับ ดวงดวงดีดวงนี้ดวงเป็นโชคก็มีโชคนะครับเนาะอ่าก็ให้พี่น้องนำไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องของเฮาได้เด้อเป็นกำลังใจให้นาวีลำแน่คอมเมนต์มาคุยกันครับผู้ใดมีเรื่องราวสิมาเว้าสู้กันฟังคอมเมนต์มาคุยกันนะครับเด้อขอให้พี่น้องสุขีสุขังสตังล้นทงลงไทยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับพยันอันตรายอย่าได้มากำกายขอให้โชคดี อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ